กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเป็นเสาร์ของวันพุธ นะครับมื้อนี้วันพุธที่ 25 นะครับ ครับเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมเสาร์นี้นะครับก่อนจะไปทำธุระปาปังมาพบมาเจอกันกับคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เสาร์นี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับสำหรับหวยซอง ซองล่างสายผอนะครับได้มาแล้วนะครับ มาเบิ่งในแชทในไลน์นะครับเพิ่นส่งมาแล้วนะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางซองล่างสายผอ นะครับถือว่ามาเสาร์นี้นะครับแอดวิไลมาเช็คเบิ่งนะครับ เซียนสอสลับเงินพารวยกับ ส่งมาแล้วนะครับชุดจับคู่ นะครับก็คือคลิปก่อนนั้นเขาปล่อยไปเฉพาะเหล็กเด่นนะครับ สุดจับคู่เพิ่นปล่อยมาให้แล้วนะครับ แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณสำหรับ สอสลับเงินพารวยนะครับเดี๋ยวจังได้แอดวิไลจะ ลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน แต่ว่ามาในคลิปนี้นะครับ จะเป็นซองล่างสายผอก่อนนะครับ ก่อนจะไปติดตาม ของสอสลับเงินพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็น ซองล่างสายผอก่อนนะครับเสาร์นี้ ครับมื้อนี้เช้านี้แอดวิไลก็จัง ประมาณ2 โมงกว่าจะได้เดินทางไปนะครับ ร่วมปลูกป่ากับทางสำนักงานเทศบาลเพิ่น ซองล่างสายผอ นะครับไปร่วมปลูกป่า2 โมงกว่าๆก็จะได้เดินทางแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปก็เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ทางช่องกันก่อนนะครับก่อนจะไปทำธุระปะปัง กับสองล่างสายผอ งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 68 จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC เบิ่งให้ดีนะครับจะเป็นล่างอย่างเดียวมีแค่4คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่มี4คู่ นะครับ เตรียมสมุดปากกาสำหรับ FC รุ่นสวนะครับ รุ่นสูงวัยที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางกัน ครับเช้านี้เป็นเช้าของวันพุธนะครับก็เดินทางมาถึง วันที่3ของสัปดาห์นะครับ ในการทำงานนะครับของมนุษย์เงินเดือนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ฝนถือว่า เบาบางไปนะครับทางบ้านแอดวิไลนะครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่ทางอื่นก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับฝากฝนชลทานเป็นจังใดนะครับ ถือว่า มื้อนี้ทางบ้านแอดวิไล บ่ตกนะครับกลางคืนนี้ก็เอาจะใครงดดูครับ ตกหลายก็บ่ดีนะครับตกหลายก็บ่ดี เอาครับซองล่าง สายผอ.นะครับพอมาเริ่มกันเลย ชุดแรกนะครับ จะมีแค่4ชุดนะครับ3 0เขียนตามเลยนะครับ8 7 7 3 7 5สุดท้ายครับมี4สุด มีแค่นี้นะครับ4สุดนะครับสำหรับซองล่างสายผอ. 3 0 8 7 7 3 7 5นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวเบิ้งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นล่างอย่างเดียว ครับเป็นล่างอย่างเดียว ครับเศร้านี่แอดวิไลลงไห้นะครับ เขียนเป็นหลักฐานไว้ล่าง ขออภัยครับลงให้วันที่ แอดวิไลก็งง ครับลงให้วันที่25ครับมื้อนี้25 มิยอ68นะครับ นี่คือแนวทางซองล่างสายผอ.นะครับฝากแชร์ออกไป เดี๋ยว FC จะถามนะครับว่า คือบ่เอาสถิติเก่ามาเปรียบเทียบก็คือสถิติเก่างวดที่ผ่านมานะครับ ซองล่างสายผอ.เนี่ย นะครับ ก็คือหลุดนะครับเอาง่ายๆหลุด เขาก็เลยบ่เอาลงมานะครับบ่เอาลงให้เบิ่งกัน นะครับซองล่างสายผอ.นี่หลุดนะครับ แต่คือเอาง่ายๆครับถ้าสำนักใดแนวทางบ่เข้าเขาก็บ่รู้ว่าจะเอามา เปรียบเทียบ เนาะ บ่ต้องมาเปรียบเทียบนะครับก็คือ ถ้าเข้าก็เฮาก็จังเอามาเปรียบเทียบนะครับ ซองล่างสายผอ.นี่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับล่างซองล่างนะครับหลุดเนี่ยครับมีสถิติอยู่ แต่ว่าเขาก็บอกมาลงนะครับบอกมาเปรียบเทียบเพราะว่ามันไม่เข้านะครับให้ FC เข้าใจ บางท่านอาจจะถามนะครับ ครับสำหรับเช้านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับซองล่าง สายผอนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะ ปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางของ ชุดจับคู่นะครับของ สอสลับเงินพารวยนะครับเพิ่นจับคู่มาให้แล้วหลังจากปล่อยเฉพาะเลขเด่นมานะครับ มือนี้เพิ่นส่งสุดจับคู่มาให้แล้ว ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก ครับตอนนี้แอดวิไลเช็คเบิ้ง ครับช่วงนี้อยู่นี่ก็คือ ที่ปล่อยไปนี่ก็คือซองล่างสายผอนะครับ แล้วก็ ซองล่างจากอุบลนี่ก็มาแล้วนะครับ FC นี่เดี๋ยว ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับซองล่างจากอุบลนี่ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอน แล้วก็ล็อก สายผอบนล่าง นะครับคนละอย่างนะครับ ซองล่างแล้วก็ล็อกสายผอบนล่าง ต่างหากนะครับนี่ก็มาหอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอติดตามกันไปนะครับรอติดตามกันไปแต่ละสำนักเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ทางช่องเราได้ติดตามอยู่นี่นะครับ ได้เบิ่งกันทุกสำนักแน่นอนนะครับ ครับสำหรับเช้านี้จากลากันไปก่อนคลิปนี้นะครับจาก ซองล่างสายผอขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของแนวทางที่ส่งมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝากตอน FC ทางช่องกัน4คู่ครับ30 87 73 75 ล่างอย่างเดียว เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ